สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมจุดชมวิวสุดว้าวที่มีชื่อว่า The Sea Cross Where Wish Come True ที่จังหวัดมิยาซากิในภูมิภาคคิวชูกันค่ะ ที่นี่เป็นจุดที่หลายๆคนต่างก็แวะมาเช็คอิน เพื่อขอพรให้ความหวังความฝันนั้นเป็นจริง ด้วยความพิเศษของเกาะที่มีรูปร่างคล้ายกับตัวคันจิญี่ปุ่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมต่อในคลิปได้เลยค่ะ ระหว่างทางที่จะไปยังจุดชมวิว The Sea Cross ที่เรานั่งรถผ่านเราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์บ้านเรือนสลับกับธรรมชาติที่งดงามที่ตั้งอยู่บนไหล่เขา ทุ่งหญ้าไร่นากับแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาทำให้บรรยากาศชานเมืองนั้นดูอบอุ่นผ่อนคลาย ได้เห็นความเป็นอยู่แบบชิลๆของคนท้องถิ่นที่นี่ ระหว่างทางยังทำให้รู้สึกดีขนาดนี้ แล้วตรงจุดชมวิวล่ะจะสวยขนาดไหนกันนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ ที่มีชื่อว่า Sea Cross นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจุดชมวิวนี้จะสวยขนาดไหนไปกันเลยค่ะ นี่นะคะสาวแซบก็พาเพื่อนๆมาถึงจุดชมวิวที่นี้มีชื่อว่า Sea Cross นะคะ โดยรูปเกาะนะที่เพื่อนๆเห็นในภาพ เดี๋ยวสาวแซบจะแทรกภาพให้ดูนะคะ เกาะนี้นะคะเขาจะเรียงตัวคล้ายกับตัวคันจิที่ออกเสียงว่าคานาอุค่ะ ซึ่งคำว่าคานาอุเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ขอให้สมหวังขอให้สิ่งที่คาดหวังนั้นเป็นจริงค่ะ ดังนั้นจุดสปอตนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นที่นิยมของคนที่จะมาขอพรกันนะคะ โดยเขาจะมีระฆังนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะทุกคนก็จะเดินไปสั่นระฆังแล้วก็ขอพรนะคะ ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งค่ะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวนะคะ ก็นิยมมาที่จุดนี้เช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชาร์ตที่แสดง viewpoint นะคะ จุดชมวิวเราก็จะบอกว่าแต่ละจุดเราจะเห็นอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแบบไกลลิบๆนะคะ อย่างเช่นทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยก็จะเห็นมิฮิมิฮิคาริ Lighthouse นะคะ ซึ่งไกลมากเลยสาวแซ่บมองไม่เห็นนะ <laughs> แต่เพื่อนๆดูนี้ดีกว่า แล้วก็จะมีคิวกะซันพาร์คนะคะคาเนกาฮามะบีชโอคุระกาฮามะบีชซึ่งทะเลที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาทางน้ำนะคะ ในช่วงฤดูหนาวของญี่ปุ่นเขาก็จะมาเก็บตัวกันที่นี่เนาะ อืม นี่นะคะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาทางน้ำนักเบสบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาเก็บตัวที่นี่เพราะว่าอากาศมันอุ่น
อ๋อ
มันจะได้วิ่งได้สะดวก
อือหือ
อืม
ก็คือไม่ต้องทุกข์ทนทรมานกับอากาศหนาวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่สาวแซบบอกนะ ตัวคันจิ ด้านบนตัวสีขาวเนี่ย เขาจะอ่านออกเสียงว่าคานาอุนะคะ แล้วก็ตัวเกาะที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ก็จะดูคล้ายกับตัวคันจิของญี่ปุ่น ซึ่งถ้าเราคนไทยอ่านง่ายๆก็คือสี่เหลี่ยมกับไม้กางเขน ซึ่งคำว่าคานาอุอ่ะเขาก็มีความหมายว่าคำขอจะเป็นจริง ดังนั้นที่นี่ก็เลยเป็นจุดชมวิวยอดนิยมนะคะ ก็เรียกว่านิปโปไคกัง Quasi National Park ก็ได้นะคะ นี่ให้ดูวิวนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มคู่รักเขามากันนะคะ นี่และอันนี้ก็คือเป็นระฆังนะคะ ที่หันหน้าออกสู่ทะเล เราสามารถไปสั่นระฆังได้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับวิวเทพๆบนจุดชมวิว The Sea Cross Where Wish Come True ซึ่งชื่อที่ตั้งของจุดนี้ก็มาจากรูปลักษณะของตัวหิน ที่เมื่อเวลาผ่านไปคลื่นก็กัดเซาะหิน จนหินนั้นคลอสกันเหมือนไม้กางเขน และคนญี่ปุ่นเองก็มองเห็นหินกลุ่มนี้คล้ายกับตัวคันจิ ที่เรียกว่าคานาอุ และมีความหมายว่าความสมหวังความฝันเป็นจริง เลยยิ่งทำให้จุดชมวิวนี้มีเสน่ห์ มีความหมาย และหลายๆคนที่กำลังท้อแท้ต้องการกำลังใจ ก็แวะเวียนมาเติมเต็มพลังใจสั่นกระดิ่งขอพรให้กับตนเอง คนรักและครอบครัว ที่นี่ก็กลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองฮิวกะ จังหวัดมิยาซากิ ที่ใครมาเยือนแล้วต้องห้ามพลาดค่ะ พวกเราก็ขอส่งกำลังใจ และขอพรให้เพื่อนๆที่ได้ชมคลิปนี้สำเร็จสมหวังเช่นกันนะคะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ